จุดหมายของการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมนั้นเพื่อต้องการค้นหาหน้าตาอันแท้จริงในสิ่งไม่จริงในสิ่งลวงในความหลงในความยึดถือหมายมั่นในสิ่งสมมุติว่าเป็นอย่างไรเพื่อพิสูจน์ความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันสุขหรือทุกข์กันแน่มันมีอะไรบ้างที่เที่ยงแท้แน่นอนเสมอไปมันมีอะไรบ้างที่เป็นของเราอย่างแท้จริงแล้วความจริงมันคืออะไรถ้ารู้ก็จะไม่หลงถ้าหลงก็เพราะยังไม่รู้ถ้ารู้ก็จะไม่ทุกข์ถ้าทุกข์ก็เพราะยังไม่รู้หมายถึงทุกข์ใจถ้าสว่างก็จะไม่มืดถ้ามืดก็เพราะยังไม่สว่าง การปฏิบัติธรรมนั้นมิใช่การผลักต้าน เกลียดขยะแขยงกิเลส มิใช่การวิ่งหนีจากกิเลสมิใช่การกลัวกิเลสมิใช่การเข้าหรือออกจากอะไรทั้งสิ้น เพียงแต่จุดความสว่าง คือให้ความเห็นจริงแท้ขึ้นในดวงใจ ในจิตใจของตนเท่านั้นแล้วโมหะคือแม่ของมันก็จะหมดไปเองโดยอัตโนมัติ จงอยู่กับมันอยู่กับความจริงอยู่กับกิเลสนั่นแหละกิเลสคือเหตุแห่งทุกข์ถ้าเราไม่มีทุกข์เราจะเห็นทุกข์พ้นทุกข์ได้อย่างไร เพราะเห็นทุกข์นั่นแหละจึงเกิดความเบื่อหน่ายทุกข์นั้นเพราะหนักมันถึงปล่อยถึงไม่เอาเองเมื่อไม่เอามันก็สบายมันทุกข์เพราะเอาเพราะอยากถ้าหยุดเอามันก็หมดก็ไม่มีถ้าไม่มีเกิดมันก็ไม่มีตายเพราะมีเกิดมันจึงต้องมีตาย ขันติอดทนเป็นความขมขื่นในเบื้องต้นแต่จะเป็นความชื่นชมในบั้นปลายพระแท้ๆมีอยู่ในใจเกิดขึ้นในใจเพราะใจเป็นใหญ่ใจเป็นแดนเกิดทุกอย่างย่อมเกิดขึ้นได้ด้วยใจ การบวชใจจึงเป็นการบวชที่เป็นทางสายกลางตรงและลัดที่สุด ทั้งยังจะได้พบ พระพุทธเจ้าองค์แท้จริงณที่นั้นด้วย ท่านประทับอยู่ท่ามกลางดวงใจอันบริสุทธิ์ของทุกๆคนจริงๆการบวชกายเป็นเครื่องแบบแสดงให้รู้ว่านี่คือผู้สละแล้วจากเครื่องข้อง คือความโลภความโกรธความหลงเท่านั้นเองการบวชใจจึงเป็นสิ่งสำคัญกว่าการบวชกายเพราะเป็นการบวชที่แท้จริงหรือพระสงฆ์จริงๆ เหตุผลคือบุคคลผู้บวชแต่กายแต่ยังไม่ได้บวชใจย่อมยังมีจิตใจเหมือนชาวบ้านทั่วไป จิตนั้นยังเต็มไปด้วยความโลภโกรธหลงดังนั้นการกระทำทุกอย่าง ย่อมเป็นไปเพื่อความมีความเป็นเพื่อตัวของตัวเห็นแก่ตัว พวกของตัวเพื่อเอาเข้าเพื่อลาภยศเกียรติสรรเสริญเอาหน้าเอาตาอิจฉาริษยาวุ่นวายชิงดีชิงเด่นดังเช่น คนบ้านตลอดเวลามิใช่เพื่อเสียสละเกื้อกูลมีเมตตาด้วยใจจริงโดยไม่หวังผลตอบแทนแม้แต่นิดเดียวให้เพื่อให้จริงๆจุดหมายคือความสันติสุขทั้งตนเองและผู้อื่น ให้เพื่อให้ โดยทั่วไปที่เห็นนั้นส่วนมากมีแต่ผู้บวชกายแต่ไม่ได้บวชใจเลยยิ่งทำให้เกิดตัวซ้อนหนักเข้าไปกว่าเก่าอีกหลงคิดว่าตนออกจากเพศฆราวาสแล้วมีตัวเราเป็นนักบวชมีตัวเราเป็นบรรพชิตมีเราตัวเบ้อเริ่มเลยมันออกจากความยึดถือเข้าสู่ความยึดมั่น ตัวโตกว่าเก่าเสียอีกหลงว่าตนเองคือผู้วิเศษผู้ยิ่งใหญ่จะพูดคิดทำอะไรใครก็ไม่กล้าคัดค้านการกระทำต่างๆจึงมีแต่ความเบียดเบียนทั้งตนและผู้อื่นโดยไม่รู้ตัวเพราะในรูปแบบของพระสงฆ์นั้นย่อมเป็นที่เคารพสักการะบูชาแก่พุทธบริษัทที่นับถือพุทธศาสนาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วหากอยู่ในรูปแบบของสงฆ์แล้วเขาจะเคารพบูชาทันทีเพราะทางโลกจะมีความเข้าใจและมองว่าผู้ที่บวชแล้วคือผู้ที่หมดกิเลสแล้วผู้ที่เข้าวัดแล้วคือผู้หมดกิเลสแล้วเช่นนั้นจริงๆนักบวชบางท่านจึงหลงตัวเองต่อการถูกเคารพยกย่องบูชาว่าเป็นผู้สูงกว่าเหนือกว่าดีกว่าใช้อำนาจโดยไม่เป็นธรรม ก็มีเพราะจิตยังไม่ได้เป็นพระจิตจึงเห็นแก่ตัวอยู่การกระทำจึงตรงกันข้ามกับรูปแบบเต็มไปด้วยความโลภโกรธหลงจนทำให้บุคคลผู้พบเห็นเสื่อมศรัทธาในพระสงฆ์ไปก็มีปลาตัวเดียวนั่งเหม็นไปทั้งข้อง จึงทำให้พุทธศาสนาไม่เจริญเท่าที่ควรเพราะเหตุนี้ด้วยพระมิได้อยู่ที่ผ้าสีเหลืองผ้าสีขาวหรือสีอะไรทั้งสิ้นหากพระอยู่ที่ผ้าเหลืองผ้าจีวรผ้าขาวแล้วถ้าเอาไปคลุมตอไม้ หรือก้อนหินเราก็ต้องกราบตอไม้หรือก้อนหินว่าเป็นพระด้วยนะสิพระแท้ๆอยู่ที่ใจสะอาดสว่างสงบรู้ตื่นเบิกบานบุคคลใดมีจิตใจอารีเสียสละเกื้อกูลไม่เบียดเบียนใครให้เกิดทุกข์ถึงแม้จะไม่ได้บวชกายก็ตามในความเป็นจริงแล้วเขาคือพระทั้งแท่ง ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ค่าของงานอยู่ที่การกระทำเพราะการกระทำต่างๆย่อมเหมือนพระจริงๆดังนั้นการบวชใจย่อมเป็นพระจริงทำยากกว่าการบวชกาย ซึ่งเป็นเพียงรูปแบบแต่เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนทรงผมเท่านั้นเองทำได้ไม่ยาก การบวชใจนั้นย่อมทำได้ในทุกรูปแบบทุกเพศทุกวัยทุกเวลาทุกสถานที่ไม่มีขอบเขตจำกัดใดๆทั้งสิ้นอิสระเป็นธรรมชาติโดยแท้จริง การบวชใจย่อมยืนยันสัจธรรมที่ว่าไม่มีเพศไม่มีวัยไม่มีกาลเวลาและสถานที่การบวชต้องอาศัยใจเป็นผู้บวช กายเป็นส่วนประกอบอริยสงฆ์คือจิตใจที่รู้ตื่นเบิกบานสะอาดสว่างสงบรูปแบบข้างนอกเป็นเพียงสมมุติสงฆ์เท่านั้น การบวชมีจุดหมายเพื่อจะ เพื่อละจากความโลภโกรธหลงเพื่อออกจากความหลงยึดถือหมายมั่นในตัวเราของเราออกจากความเบียดเบียนเห็นแก่ตัวออกจากทุกข์หากใจยังออกจากสิ่งเหล่านี้ไม่ได้การบวชกายก็ไม่เกิดผลอะไรเลยยังไม่ใช่นักบวชที่เป็นสาวกของพระพุทธองค์จริงๆแม้แต่นิดเดียวการฝึกบวชใจในเพศฆราวาสก่อนคือความไม่ประมาทเพราะเตรียมพร้อมอยู่ก่อนแล้วตั้งแต่ต้นๆสามารถฝึกได้ในทุกรูปแบบค่อยเป็นค่อยไปในธรรมชาติที่เป็นจริงนั่นแหละ ได้ประโยชน์สองทางในหน้าที่ประจำวันเพื่อเกื้อกูลและฝึกใจตัวเองไปด้วยโดยไม่เสียงานเลยค่อยเรียนค่อยรู้ค่อยดูค่อยเห็นค่อยทำค่อยเป็น จนจิตสมบูรณ์ปล่อยวางเป็นธรรมชาติที่แท้ที่จริงแท้แล้วตัวรู้ในรู้คือตัวพุทโธจริงๆ พระพุทธเจ้าองค์จริงๆนั้นก็จะบอกให้เองว่าควรจะทำอย่างไรต่อไป การบวชนอกรูปแบบบวชใจคือการปิดทองหลังพระไม่โอ้อวดทำได้โดยสบายๆไม่มีใครมาคอยจับผิดได้ทำให้มีอุปสรรคหรือมารน้อยกว่าการวางตัวสะดวกอิสระกว่าไม่อึดอัด หากทำได้ผลก็จะเป็นผลอีกอันหนึ่งที่จะกระตุ้นปลุกให้มีการตื่นตัวในการปฏิบัติของผู้บวชกายแต่มิได้บวชใจให้เกิดความละอาย และเป็นกำลังใจช่วยให้ผู้ที่บวชใจมีความเพียรมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นอีก ในการปฏิบัติไม่มีการพูดการสอนใดๆให้เหนื่อยให้เป็นการเบียดเบียนกันเลยทั้งตนเองและผู้อื่นเพียงแต่ทำตัวเองสอนตัวเองเท่านั้นผลยังสามารถเกิดขึ้นกับผู้อื่นได้โดยไม่รู้ตัวปัจจตังและการทำประโยชน์นั้นก็มีโอกาสมากกว่าบรรพชิตเพราะทำประโยชน์ได้ทุกอย่างมากมายอย่างอิสระเสรีกว่าเพศของนักบวชซึ่งมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำไม่ได้ไม่เหมาะสมต่อรูปแบบโอกาสในการทำประโยชน์จึงต่างกันมากจริงๆธรรมะคือหน้าที่ในชีวิตประจำวันในทุกถิ่นที่ในทุกสิ่งทุกอย่างของโลกคือธรรมะทั้งหมดไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธรรมะการบวชคือการทำใจให้รู้เห็นตามความเป็นจริงของโลกด้วยการใช้สติตามดูตามรู้และสติก็มีอยู่ภายในกายในใจของแต่ละคนอยู่แล้วไม่ใช่อยู่ที่วัดวาอารามที่ครูบาอาจารย์หรือที่ไหนๆอยู่ที่ในกายในใจของทุกคนโดยสมบูรณ์ตลอดเวลาเปรียบเสมือนทุกคนมีเงินคือสติแต่ไม่รู้จักใช้ให้เกิดคุณประโยชน์เงินนั้นสตินั้นก็ไร้ค่าเช่นเดียวกันพอรู้จักใช้ใช้เป็นแล้วสติมันก็จะรู้ต่อไปอีกว่าควรใช้อย่างไรจึงจะเกิดคุณเกิดประโยชน์มากน้อยแค่ไหนอีกทีนี่คือตัวพุทโธจริงๆได้เกิดขึ้นแล้วในจิต ตัวรู้จริงเกิดขึ้นแล้วการทำให้ดูดีกว่าการพูดให้ฟังได้ผลทั้งตนเองและผู้อื่นในขณะเดียวกันการบวชนอกรูปแบบบวชใจการผิดศีลก็น้อยกว่าเพราะใช้ศีลใจเป็นใหญ่ศีลแท้ทำให้ความวิตกกังวลในการระมัดระวังจนเป็นทุกข์เรียกว่าแบกศีลก็ไม่มีการไม่รู้อะไรมากย่อมมีความผิดพลาดน้อยกว่าผู้รู้มากพอรู้มากก็ยึดมากจนแก้ไม่ออกยิ่งแก้ก็ยิ่งยุ่งคนที่ไม่รู้อะไรมากแต่ตั้งใจทำจริงยอมรับความเป็นจริงย่อมได้ผลเร็วกว่าเพราะตัวอุปาทานในสัญญามีน้อยจึงปลอดภัยกว่าผู้รู้มากแต่แบกความรู้ไว้ไม่ยอมปล่อยวางรู้มากจะยากนานเพราะมีตัวฉันรู้มีตัวตนเต็มที่ จิตเดิมแท้นั้นบริสุทธิ์ มันย่อมเต็มไปด้วยความเมตตาอยู่แล้วหากพิจารณาเห็นโทษของการเบียดเบียนเมื่อใด จิตจะเกิดความสงสารขึ้นมาเองโดยธรรมชาติเดิมแท้มันจึงหยุดการเบียดเบียนและเสียสละช่วยเหลือผู้ที่ถูกเบียดเบียนจนเป็นทุกข์ด้วยจริงใจไม่หวังผลตอบแทนใดๆบริสุทธิ์จริงๆไร้มายาใดๆทั้งสิ้นไม่เลือกที่รักมักที่ชังพวกเขาพวกเราแม้แต่นิดเดียวมันเป็นเมตตาอัปปมัญญาคือไม่มีขอบเขตจำกัดเป็นเมตตาตัวจริงแท้คือพุทโธสุสุโธกรุณามหันนโวพระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดุจห่วงมหานพนั่นเอง หากพระพุทธเจ้าองค์จริงได้ปรากฏขึ้นในจิตใจเมื่อใดแล้วจิตจะไม่จำกัดขอบเขตของเมตตามันจะเกื้อกูลทุกอย่างด้วยความเต็มใจและขณะที่ทำอยู่ใจก็เต็มเป็นผลในตัวเสร็จคือความอิ่มใจสุขใจการบวชไม่ใช่การตัดตัวจากพ่อแม่พี่น้องครอบครัวดังเช่นคนทั้งหลายเข้าใจกันอยู่มันเป็นการตัดใจจากความยึดถือหมายมั่นต่างหากหน้าที่อะไรเมื่อมีโอกาสก็ยังคงทำได้แต่ใจไม่เกิดทุกข์แล้วเท่านั้นเองจงมาบวชใจกันเถิดจงมาเป็นพระบ้านกันเถิดการทำภาวนาคือการเจริญสติสามารถทำได้ทุกคนทุกที่มิใช่ทำได้แต่ที่ในวัดหรือที่เป็นนักบวชเท่านั้นสติคือความรู้สึกตัวย่อมมีอยู่ในกายใจของทุกคน ให้ใช้สตินั้นตามรู้ปัจจุบันของการกระทำในทุกการงานทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นพร้อมทั้งพิจารณาให้เห็นตามสภาพความเป็นจริงว่ามันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปในที่สุดไม่มีอะไรเลยจริงๆจนจิตปล่อยวางจากความยึดถือได้ก็สบายในที่สุดการบวชกายก็เพื่อที่จะดำรงรูปแบบของสงฆ์ไว้สืบศาสนาต่อไปเท่านั้นเป็นการบวชเพื่อดำรงศรัทธาในคุณพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งทางใจของสัตว์โลกเป็นผู้ชี้ทางดับทุกข์เป็นเนื้อนาบุญว่ามีจริงหากทำถึงจริงดังนั้นการบวชใจให้ได้ก่อนแล้วมาบวชกายจึงปลอดภัยและเกิดคุณประโยชน์แต่ประการเดียวการบวชกายแต่ยังบวชใจไม่ได้ ผลมีแต่ความวุ่นวายเสียหายทั้งตนเองและผู้อื่นผลที่ทำย่อมแตกต่างกันมากเราควรสนับสนุนการบวชใจก่อน มากกว่าการบวชกายเพราะปัจจตัง หากบวชใจได้แล้วมันจะเป็นดังเช่นผลไม้ที่แก่จัดสุกแล้ว ย่อมจะอยู่คาต้นไม่ได้ฉันใดผู้บวชใจก็ฉันนั้นจะหันมาบวชกาย เองอีกทีผลไม้ที่สุกย่อมหล่นลงสู่พื้นดินเพื่อแตกหน่อออกผลต่อไปตามธรรมชาติโดยที่ใครก็ไม่สามารถจะห้ามมันได้ ผู้บวชก็เหมือนกันที่สมบูรณ์ถึงที่สุดแล้วหมดความเห็นแก่ตัวของตัวจึงมีแต่ความเสียสละตนของตนเข้าสู่ความอิสระเมตตาเกื้อกูลหมดความยึดถือหมายมั่นในความมีความเป็นใดๆทั้งนั้นทุกชีวิตเป็นอันเดียวกันหมดคือเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บและตายไปในที่สุดไม่มีอะไรการบวชกายก่อนแต่ไม่ได้บวชใจผลที่ได้ย่อม ไม่เท่าเสียการบวชใจก่อนแล้วค่อยบวชกายย่อมเกิดแต่คุณประโยชน์การบวชกายพร้อมทั้งบวชใจไปด้วย เพราะเข้าใจจุดหมายของการบวชแล้วคือเกิดศรัทธามั่นคงแล้วย่อมเป็นผลดีสำหรับตัวเอง